ด้วยเสน่ห์ของนกด้วยความสามารถของเขาทำให้เกิดนักกีฬานกมากมายและผู้ฝึกสอน การฝึกสอนการซ้อมนกเพื่อให้เป็นนกกีฬาได้นั้นเราจำเป็นที่จะต้องเลี้ยงเขาอย่างดีสุขภาพสัตว์จึงดีขึ้นเป็นลำดับต่อมา
ทำให้เขาเชื่องก่อนเล่นกับเขาบ่อยๆค่ะ อันนี้ซ้อมตู้ไว้ก่อนเผื่อจะมาออกตู้ค่ะ เพราะกลัวน้องจะตื่นตู้แล้วบินหนี ก็เลยซ้อมตู้เอาไว้
ตั้งใจฝึกครับเลี้ยงเขาเหมือนลูก ยิ่งเราเอาใจเลี้ยงเขาเขาก็รักเราครับเขาก็บินมาหาเรา
จริงๆตัวนี้เขาเป็นนกฉลาดอยู่แล้วค่ะไม่ค่อยได้ฝึกอะไรเท่าไหร่แต่ว่าจะเน้นว่า เล่นกับเขาคุยกับเขาทำกิจกรรมร่วมกันกับเขาเราดูจากนิสัยของเขาว่าเขาชอบแบบไหนเขาอารมณ์แบบไหนแล้วเราทำให้เขาอารมณ์ดียังไงแล้วเขาถึงจะเรียกมาหาได้ เรา ไม่ต้องกักขังนกไว้ในกรงอ่าบางคนไม่ได้กักมาขังไว้ในกรงก็จริงแต่ว่าเลี้ยงไว้ในบ้านอย่างเดียวซึ่งจริงๆแล้วนกเขาชอบที่จะอยู่กับเจ้าของตลอดเวลาเราก็จะพาเขาไปเที่ยวได้ตามที่ที่สมควรนะคะ นกจะได้มีเวลากับเจ้าของได้มากขึ้นด้วย ดีค่ะเพราะว่าจะผลักดันให้กีฬานกบินอิสระเป็นเอ่อเป็น international เป็นทางการอย่างเงี้ยด้วยนะคะเราก็คนรักนกเราก็อยากจะมีชอบที่มีกิจกรรมร่วมกับนกด้วย ถ้ามันเป็นกีฬาได้ก็คือมันจะเป็นที่แพร่หลายอยากให้ปีหน้ามีมีมีอีกด้วยค่ะ